<laughs> ออกมาลูก มันมืดอยู่ข้างใน ออกมา เร็ว ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว มา มารวยหลับนะคะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูมารวย หลับค่ะ ก็เลยมีก้าวเล่นอยู่คนเดียวนะ วันนี้ก้าวท้องเสียนะ ไม่รู้เป็นไร กินอาหารเหมือนมารวยทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ท้องเสียถ่ายมาสองรอบแล้ว ตาก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงดี เดี๋ยวดูอาการไปก่อน เพราะว่าเขาไม่ได้อ่อนเพลียอะไรเนาะ เนี่ยก็เห็นเป็นปกตินะคะ เดี๋ยวตาดูอีกทีอาจจะถ่ายท้องหรืออะไรนะ ตาก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตาไปซื้อวิตามินเนาะ ที่คลินิกเนาะ เหมือนตอนที่คุณหมอ ตาเคยพามารวยไปหาหมอพอท้องเสียนะคะ แล้วคุณหมอก็ ให้วิตามินมานะคะ ก็เดี๋ยวตาจะไปซื้อมานะคะ ตอนนั้นคุณหมอให้เนาะ แต่ว่าตาปกติแล้วตาจะซื้อติดไว้นะ แล้วตาลืมค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตาไปซื้อให้เขา นะทุกคน เนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่นะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เกือบโดนถัง เกือบโดนน้ำ ไป เสียว เนี่ยค่ะ มารวย เอ๊ะ ก้าวเขาชอบเล่นเกินเบอร์ ตานั่งเขียนนิยายอยู่นะทุกคนดูสิ เนี่ย แล้วเขาก็เล่นไม่หยุดเลย ก็เลย อ่ะ เล่นก็เล่น อืม ก็เป็นประมาณนี้ทุกคน อืม นะดูสนุก สนุกเขาละ อ่า ตอนแรกก็ มันไม่มีเวลาเล่นกับเขาเนาะ ตาก็เลยเอาเชือกมาแขวนข้อมือนะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เส้นหนึ่งสีดำ เห็นไหม ไว้เวลาแบบ ตาชวนเขาเล่นอะไรเงี้ย คิดนิยายไม่ออก ตาก็จะชวนเขาเล่นแบบเนี้ย นะคะ นี่เขาเล่นมาพักหนึ่งแล้วนะทุกคน เล่นมาหลายนาทีแล้วแหละ แบบ สิบห้านาทีได้แล้วมั้ง เขาก็คงเบื่อๆแล้วแหละ แต่ก็ดูท่ายังไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่นะ <laughs> ดูยังสนุกอยู่ อืม อืม ไป อ่ะ ความจริงมันมืดนะคะ ตาจะเปิดแค่ไฟโคมไฟนะ อ่ะ อืมอืม <laughs> เขาแอบอยู่นะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูดูดูมือมือ <laughs> ตลกอ่ะ ดูเอามือเกี่ยวดู ความแสบ อืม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  เอาสิเธอ ส่วนหนึ่งแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวตาต้องเขียนนิยายต่อนะ ก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวตาก็จะแขวนกับข้อมือไว้อย่างเงี้ยแหละ แล้ว พอนั่งเขียนไปเรื่อยๆก็ จะชวนเขาเล่น นะคะ ประมาณนี้เนาะทุกคน อืม อืม ถัดจากการเล่น
สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ เฟซบุ๊ก พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ
อะไร รอก่อนสิจ๊ะ เนี่ย แล้วเขาเห็นอะไรกันมั่งเนี่ย เธอมานั่งอย่างเงี้ยนะฮะ เออ อ่ะ นั่งรอ นั่งรอตรงนี้คนเก่ง ออกไปห่างๆก่อน เออ กล้องมันไม่เห็นลูก นั่งนั่งนั่ง เออ นี่ เห็นไหม พี่รวยยังนั่งเลย ก้าวขยับมาอีกแล้ว นั่งดีๆครับ คนเก่ง เออ ใช้ได้ ขอมือ อุ้ยเก่ง <laughs> มีคนรีบให้ อ่ะ ขออีกข้างหนึ่ง พี่รวยนั่งรอ ยัง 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 ขอมือ เก่ง ขออีกข้าง เก่งที่สุด อื้อหือ ตีมือ เอ๊ะ <laughs> เออ รางวัลคนเก่งนะ อือหือ น่ารักชุดๆ เดี๋ยวตาจะลงต่อจากคลิปที่ก้าวเล่นเชือกเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนะ ตอนที่ตานั่งเขียนนิยายนะคะ ก็คือตอนที่เล่นเล่นเชือกกันนะ ส่วนอันนี้เป็นตอนเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะลงต่อกันเลยนะ มาอ้อนขอเล่นค่ะ ตาก็ไม่มีเวลาเล่นกับเขาเนาะ ทำเท่าที่ทำได้นะคะทุกคน เลี้ยงเขาได้ แต่ว่าไม่มีเวลาเล่นกับเขานะคะ เนี่ยตายังไม่รู้จะทำไงนะ เรื่องก้าวอึเหลวเนาะ เดี๋ยวตาจะไปเอาวิตามินที่คลินิกมานะ ซองละสิบห้าบาทค่ะ เขาไม่ได้เป็นเชิงท้องเสียนะทุกคน แต่เหมือนแบบว่าอาจจะเป็นอะไรสักอย่าง คือเขาไม่ได้ขนาดหนักเหมือนพี่รวยมาก่อนเนี้ยนะ อุ้ยสามนาที หมดแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ้ยหมดแล้วอ่ะ โอ้ยเก่งที่สุด อืม รัก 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 ไปกันเถอะ หรือจะกินหนม หนมมีไหมเนี่ย อ่ะ คนละเม็ด อึ๊บ <laughs> ดูมองขนมกันใหญ่เลย เอาล่ะ มา ขอมือคนเก่ง คนนี้ก่อน เก้า รวยอย่า ข้างนี้ด้วย อุ้ย เก่งที่สุด อ่ะ ข้างนี้ อือหือ ทำไมเก่งอย่างนี้ล่ะ <laughs> มันเปื้อนมาจากไหน ข้างนี้ด้วย โอ้โห เก่งที่สุด อ่ะ ไป ไปแล้ว หนึ่ง สอง อ่ะ คนละเท่านี้พอนะ นั่นแหละค่ะทุกคน ตาไปละ ต้องอาบน้ำแล้วค่ะ สายแล้วนะ ก้าวกินเป็นเศษ ประมาณนี้แหละค่ะ ไป <laughs> จิ้มตูด ใครกินขนมหกเลอะเทอะเนาะ อืม